ฮะ
เล็มผมหน้าม้าไหมเดเอาไหมลูก ปัดซ้ายปัดขวา
เข้าตัดก็ไม่ยอม อืมถ้าถูกเจ็บกันนะเนี่ยดังปึ๊กเลยดังไหลเนี่ย ดังไหลยาวยาว
นี่เม็ดยาวนี่ลูกฝักยาวนี่ ฝักน้อยนี่
ได้จะกินแล้ว
ดีจังเลยไม่เหนื่อยมีคนช่วยเก็บ <laughs> ช่วยกันเก็บใหญ่เลยเย้
เฮ้ย
อันนี้ข้างท่อส้มเห็นไหมข้างท่อสีฟ้า